สื่อการเรียนการสอน เรื่องนาฏยศัพท์ จัดทำโดย นายปิยพงษ์ ชัยพร ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์ที่ใช้ในการแสดงท่าทางนาฏศิลป์ไทย ซึ่งศัพท์เหล่านี้เป็นศัพท์เฉพาะในวงการนาฏศิลป์เท่านั้น จีบหงาย นำหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วสามนิ้วกรีดออกคล้ายพัด หักข้อมือเข้าหาลำแขน นิ้วชี้ชี้ขึ้นบน จีบคว่ำ นำหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วสามนิ้วกรีดออกคล้ายพัด หักข้อมือเข้าหาลำแขน นิ้วชี้ชี้ลงล่าง จีบปกข้าง การจีบเข้าหาแง่ศีรษะ ลำแขนอยู่ข้างแง่ศีรษะ จีบปรกหน้า การจีบที่คล้ายจีบหงายแต่หันจีบเข้าหาลำตัวด้านหน้า ทั้งแขนและมือชูอยู่ด้านหน้า หันจีบเข้าหาหน้าผาก จีบส่งหลัง การจีบส่งลำแขนไปข้างหลัง พลิกข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ชี้ขึ้นข้างบน จีบพิเศษ จีบล่อแก้ว การจีบใช้ปลายนิ้วมาจรดข้อแรกของหัวแม่มือ จะมีลักษณะคล้ายวงกลม เหยียดนิ้วที่เหลือออก จีบแบบสุโขทัย นำหัวแม่มือมาจรดกับนิ้วชี้ นิ้วอีกสามนิ้วชี้ตรง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ